สลามอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel นะคะ วันนี้ก็คือจะเป็นคลิปที่เรียกว่าใช้ดีจริงถึงบอกต่ออีกแล้วนะคะ ก็คือคลิปนี้คือจะเป็นการ no sponsor นะคะ แล้วก็วาซื้อเอง ใช้เอง แล้วก็ดี แล้วจึงถึงบอกต่อจ้า โอเค วันนี้พบกับส่วนของครีมที่วาใช้เองเป็นครีมผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ ที่เหมาะกับคนที่แพ้ง่ายมากๆ คนที่ขี้แพ้แพ้ง่าย คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ นั่นก็ได้แก่นะคะ ช่ำๆนี่เลยค่ะ เป็น kindness นะคะ Happy glow นะคะ Antioxidant Radiance นะคะ Moisturzer อ่ะ บอกก่อนตัวนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่มีความคือแพ้ง่ายนะคะ เช่นแพ้น้ำมาแพ้แดดหรือว่าฝุ่นละออง PM ต่างๆ คือสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความยืดหยุ่นชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็พอเวลาแบบว่าเราเจอแบบมลภาวะฝุ่นละอองต่างๆ มันก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความแข็งแรงไม่แพ้ง่ายเหมือนแต่ก่อนประมาณนี้ด้วยนะคะ อันนี้นะเขาบอกเลยนะคะ มีสารสกัดจากแอสตาแซนทีนนะคะ จากสาหร่ายสีแดงด้วยนะคะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะ มีวิตามินซีนะคะ ถึง 6,000 เท่าเลยนะคะ สกัดจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ คนที่ตั้งครรภ์และคนท้องสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ไม่มีสารเคมีอะไรใดๆ เช่น ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสารเติมแต่งสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้วาใช้เองนะคะ คือต้องบอกก่อน เมื่อก่อนจะช่วง PM 2.5 ที่ว่าหนักๆเนาะ ช่วงนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็แบบว่าเราไปทำงานข้างนอกต่อให้ใส่แมสก็เถอะนะคะ กลับมาปั๊บ ผื่นขึ้นหน้าจ้านะคะ ก็ทำยังไงนู่นนี่นั่นดี ก็เลย search หาข้อมูล พบครีมตัวนี้เลยค่ะ kindness นะคะ นี่เลย เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า Happy glow นะคะ นี่ฉายาเขาบอกว่าเป็น Happy glow นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เขาบอกให้มีความ strength นะคะ แล้วก็ bright มากยิ่งขึ้น ให้ผิวมีความแข็งแรง แล้วก็มีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิว ผิวแพ้ง่าย ผิวมัน ผิวผสมนะคะ ผิวอะไรอย่างงี้คือใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็คือลดปัญหาพวกรอยดำ รอยแดงจากสิวด้วยประมาณนี้นะคะ ให้ผิวหน้ามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะบอกก่อนว่าเขามีนวัตกรรมนะคะ จะบอกว่าอันนี้เขาจะไม่มีการทดลองกับสัตว์นะคะ คือดีงามมาก แล้วก็ตัวหนังสือที่เขาเขียนนะคะ ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ ใช้จากถั่วเหลือง ทำจากถั่วเหลืองนะทุกคน ดูสิ เห็นไหมเนี่ยแบบเขามีความรักโลกอะ่ะ จะบอกว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ของ kindness นะคะ ต้องบอกก่อน ก็คือเขาเคยมีความเป็นผิวที่แพ้ง่ายมาก่อน แล้วเขาคิดค้นครีมตัวนี้ขึ้นมานะคะ ให้เหมาะคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็ใช้ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้วาซื้อน้องเขานะคะ ในราคาที่วัตสันเนาะ 795 บาทนะคะ ปริมาณอยู่ที่ ประมาณสักครู่นะคะ 30 ml นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ หาซื้อได้ง่ายค่ะ อันนี้วาซื้อที่วัตสันเนาะ ตามเพจของ kindness เขาก็มีเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้วาซื้อที่วัตสันใกล้บ้านเลยประมาณนี้นะคะ จะบอกว่า อันนี้บางคนไม่รู้นะ คือเนื้อครีมน้องเขาอ่ะ มันจะเป็นสีแบบส้มๆ บอกก่อน บางคนไม่เคยเห็น นี่ สีส้ม เนื่องจากอะไร เขาสกัดจากสาหร่ายสีแดงธรรมชาติค่ะ นี่ เกลี่ยให้ดูเลยเห็นไหม เกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะกับผิวเลยนี่ค่ะ นี่คือข้างที่ทาแล้วนะ อันนี้คือไม่ได้ทาใดๆทั้งสิ้นจะเห็นความเปรียบเทียบนะ ชุ่มชื่นกับ แห้งธรรมดาเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวว่าจะทาลงบนผิวหน้าให้เลยนะคะ อันนี้คือวาใช้จริงๆ ไม่มีสปอนเซอร์ทั้งสิ้นเลยนะคะ ใช้เองแล้วมันดี วาจึงถึงบอกต่อจ้า โอเค อ่ะ ทากันเลยทุกคน อ่ะ นี่นะ นี่ ทาเลยนะคะ เนี่ยใช้ทาทุกวัน มันจะเป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวหน้านะคะ สามารถทาก่อนแต่งหน้าได้นะทุกคน ทาเสร็จปั๊บแล้วเราค่อยลงกันแดด ทำให้เครื่องสำอางนะคะ ที่เราแต่งหน้าไปมันก็มีความติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วมันก็ไม่ทิ้งความมัน ไม่เหนียวเหนอะหนะนะ อันนี้แบบมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย คือแบบอันนี้คือชอบเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ ว่าคิดว่าควร support แล้วนะ คือแบบแล้วมันดีด้วยประมาณนี้นะคะ โอเค 795 บาทนะคะ ที่วัตสันลองหาซื้อตามกันดูแล้วกันประมาณนี้เลยนะคะ โอเค นิดนึงว่าจะบอกว่า นอกจากครีมดีแล้วนะคะ แล้วก็เขาไม่ทดลองกับสัตว์แล้วนะคะ แล้วก็ตัวอักษรใช้แบบจากถั่วเหลืองเป็นการพิมพ์ตัวอักษรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาแถมนี่มาให้ด้วย นี่มีความตะมุตะมิเขามีสติกเกอร์ทุกคน ก็มี Put on Happiness นะคะ เป็นแบบคล้ายๆแบบว่าเป็นสติกเกอร์แบบว่าแบบมีความสุข เขาบอกว่าลายฉายาเขาคือลาย kindness Healthy Skin แล้วก็ Happy World นะคะ ก็คือว่าสุขภาพผิวดี ผิวหน้าดีแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็แบบมีความสุขประมาณนี้ด้วย โอเค เราก็มาแกะสติกเกอร์เขากันนะคะ แล้วก็แปะลงแบบ product นี้เลยนะคะ โอเค ไหนๆก็นะคะ เอาตัวไหนดีอะ ขอเป็นแบบนี่ชื่อเขา kindness แล้วกัน แปะเลยค่ะ นี่คือแบบ นะ ก็ยังไม่ได้แปะก็เอามาโชว์ตอนนี้เลยนะคะ ขอแปะหน่อยมันน่ารักแปะดิ อันนี้นี่ เอาก็เห็นป่ะ แป๊บนึงนะ นี่น่ารักมาก แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอีกอันนึง เอาอะไรดีอะ เอาหัวใจ ตะมุตะมิอันนึง ขอหัวใจด้วยจ้า หัวใจหน่อยนะ นี่เห็นไหมทุกคนมีอีกนะยังแปะไม่หมดนะคะ จะบอกว่านอกจากผลิตภัณฑ์ดีแล้ว แล้วก็รักโลกแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้น่าเอ็นดูมากนะคะ สามารถแปะบนตาม product เลยที่เราใช้อยู่ประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วจะบอกลืมบอกนิดนึงเขาเป็น best seller นะนี่อันนี้คือแบบนะบอกเลยเป็น best seller ขายดีอันดับหนึ่งนะคะจะบอกให้นะคะ อันนี้คือแบบผลิตภัณฑ์ดีมากๆเลยเป็น best seller นะคะ number one best seller นี่จ้าทุกคนดูได้เลยนะคะน่าใช้มาก แพ้ง่ายเป็นสิวง่ายก็สามารถแข็งแรง ผิวแข็งแรงแล้วก็มีความกระจ่างใสได้ด้วยจ้า โอเคลองหาซื้อตามกันดูแล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์วาตัวนี้ด้วยแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้วาด้วยแล้วกันนะคะ อันนี้ไปก่อนแล้วค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ Kindness.